สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเดินเที่ยวงาน ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกกันค่ะ เราแวะที่ตลาดน้ำอยุธยากันค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำอยุธยากัน
เหม็นสาบ
โอ้ ดู บ๊ายบาย เงี้ยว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 ว้าย น่ากลัว
น่าจะเป็นเพราะช่วงโควิดทำให้ร้านค้ายังไม่เปิด 100% แต่ก็เดินเที่ยวอยู่พักใหญ่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมา ดูการแสดงกันนะคะ ก็คือร้านที่การแสดงนะคะ หลังจากไปดูการแสดงเสร็จนะแล้วก็ กำลังจะไปที่ที่เราตั้งใจจะมากันจริงๆ
เมื่อถึงงานแล้วก่อนเข้าก็จะมีการตรวจอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ตรวจหมอพร้อมว่าวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วหรือยัง
โอ้และนี่ก็คือบรรยากาศ เราจะไปดูตรงนี้กัน แล้วก็อยู่ในงาน
นะครับที่นี่อำเภอบางซ้ายนะครับที่นี่อำเภอบางซ้าย จำหน่ายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูต้มจืดต้มยำแห้งข้าวมันไก่ซุปเปอร์เล็ก นะ คุณภาพครับ
เป็นวันที่2แล้วนะคะ ที่ได้มาเจอเราที่เวทีงานวัฒนธรรมแห่งนี้ค่ะ
แล้วนะครับ เดินเข้าไปดูก่อนได้มีสินค้าที่น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ลานวัฒนธรรม
ได้มารวบรวมภายในงานของเรา
คนเยอะมาก
ซื้อบัตรการแสดงรอบ 1 ทุ่มของวันเสาร์ค่ะ คนในงานมีค่อนข้างเยอะที่มาชมการแสดงมีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ
แต่นี้ไป ตราบชั่วกาลปาวสาน
โอ้ โอ้ ก็ออกมาจากการแสดงแล้วเราก็จะไปเดินงานกาชาดกัน แค่แล้ว ไม่น่าเลย คอหักแล้ว อุ้ยเท่อะ อุ้ยน่ารักอ่ะมึง น่ารักว่ะ
ไม่เจ็ดห้าไหมอุ้ยน่ารัก
นี่มันเปิดได้
อุ้ยลองเปิดดิ
เนี่ย
มาแสดงตัวตนนี่วันนี้มาเท้าเปล่าแล้วเพิ่งสังเกตเนี่ย
มาตักไข่กัน
ไม่ใช่มันเมื่อยรองเท้ามาเมื่อวานไปเดินขบวนมันเมื่อยไงวันนี้ยังล้าอยู่เลย แต่ต้องไปหาหมอ
ทุกคนไปทำได้ยังไง
หลับนะไม่ใช่จะพูดให้ฟังเซกูกันเนี่ย
อะไร อะไร
โชว์ไปหา
เราจะกลับบ้านพร้อมกับ โอ้บ๊ายบาย